สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่องของผมโดกุชาเนโกะวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ได้รู้จักกับเจ้าสัตว์ใต้ทะเลแสนน่ารักอย่าง Pleurobrachia pileus หรือในชื่อไทยก็คือเยื่อหุ้มปอดอักเสบชื่อของเจ้าตัวนี้นั้นช่างน่าเกรงขามจริงๆ ถึงคุณสัตว์ทะเลเยื่อปอดอักเสบจะฟังเหมือนโรคชนิดหนึ่ง แต่เจ้าตัวนี้ก็เด้งดึงๆและน่าเข้าไปจับเป็นที่สุด และยังเป็นสายพันธุ์ร่วมอย่างคุณซีเทโนโฟราหรือที่เรียกกันทั่วไปว่ามะยมทะเลนะครับซึ่งสามารถพบได้ในแหล่งน้ำเปิดทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกทางทะเลเหนือทะเลบอลติกและทะเลดำคุณเยื่อหุ้มปอดอักเสบยังมีรูปร่างเป็นเยลลี่หวีรูปทรงกลมหรือทรงรีขนาดเล็กจะยาวประมาณหนึ่งนิ้วและมีหนวดยาวคู่หนึ่งที่ใช้จับเหยื่อและยังสามารถหดกลับเข้าไปในตัวได้นะครับหนวดนั้นยาวกว่าลำตัวถึงยี่สิบเท่าและยังมีเส้นใยยาวตามขอบของอีกด้านหนึ่งในร่างกายของเขาก็ยังมีแถบยาวสี่คู่ของขนที่เรียกว่าหวีซึ่งจะยาวประมาณสามในสี่และตาที่ติดอยู่บนแผ่นขวางยังสามารถทำให้คุณเยื่อหุ้มปอดอักเสบเรืองแสงได้อีกด้วยโดยเป็นดวงตาที่ประสานซึ่งกันและกันซึ่งช่วยให้คุณเยื่อปอดอักเสบมีลักษณะที่เป็นสีรุ้งและสวยงามและร่างกายมีความโปร่งใสและแถวหวีที่เป็นสีขาวนวลหนวดเปลือกและคอหอยยังเป็นสีขาวขุ่นหรือสีส้มหม่นในบางตัวนะครับและคุณเยื่อหุ้มปอดอักเสบยังเป็นผู้ล่าและกินเหยื่อที่ว่ายไปมาอย่างแข็งขันที่สุดในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่อีกด้วยและแน่นอนเหยื่อของคุณหุ้มปอดอักเสบก็ได้แก่จำพวกกุ้งตัวเล็กๆที่มักจะว่ายหลงทางในมหาสมุทรยามเช้าหรือจะเป็นน้องปูที่กำลังหาทางเดินกลับบ้านและโดนกินโดยที่ไม่รู้ตัวแม้แต่กระทั่งคุณคาลานอยดาก็ยังตกเป็นเป้าหมายสำหรับมื้อกลางวันแสนอร่อยและแน่นอนที่ขาดไปไม่ได้คงจะเป็นอาหารสุดโปรดปรานอย่างเพียงทะเลที่สามารถหาได้ตามตลาดทั่วไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ในยามเย็นอันแสนสบายนะครับและคุณเยื่อหุ้มปอดอักเสบไม่มีพิษถ้าคุณเข้าไปเจอกับพวกเขาก็สามารถเข้าไปดูใกล้ๆหรือจับต้องได้นะครับพวกเขาช่างเป็นสัตว์ทะเลที่น่ารักและน่าจับมาขยำได้จริงๆแต่ทางที่ดีเราควรดูอยู่ห่างๆดีกว่านะครับเพื่อให้พวกเขาอยู่และขยายพันธุ์ให้เราได้ชื่นชมกันต่อไปอีกนานๆวันนี้ผมคงมาแนะนำสัตว์ทะเลน่ารักน่ารักเพียงแค่นี้นะครับยังเหลืออีกหลายตัวที่ผมจะนำมาแนะนำให้ได้รู้จักกันอีกนะครับรอติดตามผมได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังผมจนจบคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณครับ